titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ดูเหมือนว่า ซี ซี ที วี จะชอบวันที่ฝันเริ่มต้นมากเป็นพิเศษ โดยจะเผยแพร่ตัวอย่างละครของเซียวจ้านและภาพนิ่งทุกวัน ในช่วงพักกลางวัน ก็ยังเขียนสำเนาและโพสต์ภาพนิ่งใหม่ อย่างระมัดระวังทุกวัน แล้วทำไม ซี ซี ที วี ถึงชอบวันที่ฝันเริ่มต้นมากขนาดนี้ เมื่อดูจากข้อมูลแล้ว จะรู้ว่าละครเรื่องนี้ออกอากาศเป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด แล้ว และยังคงครองเรตติ้งอันดับหนึ่งของ ซี ซี ที วี ได้อย่างเหนียวแน่นพร้อมๆกัน และยังคงอยู่ในสามอันดับแรก ตลอดระยะเวลานี้อีกด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนดูชอบดู และนี่คือเสน่ห์ที่ละครดีๆ ควรที่จะมี ซี ซี ที วี รู้วิธีเลือกละครยอดนิยม และออกอากาศซ้ำ ได้ไม่จำกัดครั้งอย่างแน่นอน และละครดีไม่จำเป็นต้องมีการตลาดมากเกินไป คนดูจะดูทุกครั้งที่ฉายซ้ำ วันที่ฝันเริ่มต้น ขึ้นนำเรตติ้งของรายการในตอนเที่ยง ตั้งแต่ตอนแรกด้วยเรตติ้งสูงเกิน หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ และส่วนแบ่งการตลาดทะลุ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือได้ว่าสุดยอดอย่างมากค่ะ ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลย ที่ ซี ซี ที วี จะออกโปสเตอร์ และการเขียนคำโฆษณาใหม่ๆแทบทุกวัน ละครดีๆมักจะใหม่อยู่เสมอ เมื่อคนดูบ่อยๆ แพลตฟอร์มจะเข้าใจผู้ชมได้ดีที่สุด เหตุผลที่ว่าทำไมละครเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้น ถึงได้รับความนิยมจาก ซี ซี ที วี และผู้ชม ไม่เพียงแต่เพราะการแสดงที่โดดเด่นของนักแสดงอย่างเซียวจ้านเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะเนื้อเรื่อง และตัวละครที่น่าดึงดูดอย่างยิ่งอีกด้วย ละครดีขนาดนี้ ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ วันที่ฝันเริ่มต้น เพิ่งฉายรอบปฐมทัศน์ในญี่ปุ่น และจะเข้าฉายทางทีวีญี่ปุ่น ในเดือนมิถุนายนอีกครั้ง เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากจริงๆค่ะ และเอ็ดฟอร์ด เคยได้รับความนิยมอย่างมากในญี่ปุ่นมาก่อน โดยทั่วไปแล้ว ในต่างประเทศจะชอบแต่ละครเทพนิยาย เกี่ยวกับละครเครื่องแต่งกายโบราณของจีนเท่านั้น แต่ไม่คาดคิดว่าเซียวจ้านจะทำลายทัศนคติแบบเหมารวมนี้ ได้โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นละครย้อนยุค หรือละครทหาร และละครสมัยใหม่ ตราบใดที่เซียวจ้านแสดง เขาก็สามารถจัดการเรื่องต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ดูเหมือนว่าคำว่าเอฟเฟกต์เซียวจ้านนั้น ไม่เกินจริง สื่อญี่ปุ่นกำลังพูดถึงเรื่องนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเซียวจ้านมีอิทธิพลมากขนาดไหน เมื่อเห็นว่าผลงานของเซียวจ้าน โด่งดังอย่างมากในต่างประเทศ ทำให้หลายคนรู้สึกอิจฉาเล็กน้อย การปฏิบัติแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่นักแสดงคนไหนๆ ก็สามารถทำเช่นนี้ได้ และเหตุผลที่เซียวจ้านมีอิทธิพลอย่างมาก ไม่เพียงแต่ทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเขาเท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ผลงานที่เขาเลือกนั้น มีความลึกซึ้ง และมีคุณภาพที่ยอดเยี่ยม นี่ไม่เพียงแต่เป็นชัยชนะส่วนตัวของนักแสดงเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็น ถึงระดับการผลิตละครโทรทัศน์ของจีนอีกด้วย ดูเหมือนว่าละครในประเทศของจีนจะค่อยๆแพร่หลายไปทั่วโลก และเซียวจ้านก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด และในเทศกาล ห้าสองศูนย์ ที่ผ่านมา หรือวันแห่งความรักของจีน ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม เป็นเหมือนวันหยุดที่ไม่ใช่วันหยุด แต่เริ่มดึงดูดความสนใจของผู้คน ทำให้ชาวจีนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในวงการบันเทิงในวันดังกล่าว ยังกลายเป็นวันที่ไอดอลและแฟนๆ ได้แสดงความรักต่อกันอีกด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ในวันนั้น เซียวจ้านไม่ได้ปรากฏตัว และยังคงทำงานหนักอยู่ อย่างไรก็ตาม วันนี้เป็นวันที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับแฟนๆ เช่นเดียวกับวันเกิดของเซียวจ้าน ด้วยการเตรียมการทั้งหมด ทำให้ผู้คนภาคภูมิใจ นอกจากนี้ยังมีแบรนด์ต่างๆ ที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลที่ไม่ธรรมดาของเซียวจ้าน ในสองวันของทุกๆปี ไม่ว่าจะเป็น ห้าสองศูนย์ และ ห้าสองหนึ่ง แฟนๆ จะปฏิบัติเหมือนเป็นวันเกิดของเซียวจ้านทุกประการและเขาได้รับความรักและคำอวยพรมากมาย ตั้งแต่แบรนด์สินค้าหรูหรา ระดับไฮเอนด์ไปจนถึงของใช้ในบ้าน หลายแบรนด์ได้เปิดตัวโฆษณา มีการจัดแสดงขนาดใหญ่ นับไม่ถ้วนในย่านธุรกิจที่พลุกพล่านทั่วประเทศ กิจกรรมของแบรนด์ ป๊อปอัพ เป็นต้น ซึ่งมีชีวิตชีวา พอๆกับการส่งคำอวยพรวันเกิดของเซียวจ้านซะอีก แองเจิลยังได้ลงโฆษณาในช่วงเวลาไพรม์ไทม์ในช่อง ซี ซี ที วี หลายช่อง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจริงใจของเขาด้วยการใช้จ่ายเงินจำนวนมหาศาล เรียกได้ว่าทั้งสองวันนี้เป็นงานที่สร้างสรรค์ด้วยความโรแมนติกที่จัดขึ้นโดยแบรนด์ต่างๆมากมาย ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเซียวจ้านคุ้มค่าในบรรดาโฆษณาที่งดงามจำนวนมากมาย โฆษณาที่ประทับใจที่สุดก็คือการดำเนินการแบบดั้งเดิมที่เรียบง่ายและติดดินที่สุด นั่นก็คือฉากรถบัสโฆษณาของหยวนฉีฟอเรสต์ที่หมุนวนผ่านมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีและธุรกิจฉงชิ่ง ซึ่งครั้งหนึ่งเซียวจ้านเคยเป็นนักศึกษาธรรมดาธรรมดาที่ฉงชิ่งเทคโนโลยี แอนด์ Business University แต่ปัจจุบันเซียวจ้านเป็นซูเปอร์สตาร์ที่เปล่งประกายอย่างยิ่ง และกลายเป็นความภาคภูมิใจของวิทยาลัยและนักศึกษาที่นั่น เขาคือความภาคภูมิใจของฉงชิ่ง และความภาคภูมิใจของชาวจีนนับไม่ถ้วน มันทำให้ผู้คนที่อยู่ห่างไกลหน้าจอ รู้สึกได้ถึงหัวใจที่เต้นระรัว และดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความปลื้มปิติ เด็กชายที่วิ่งไปมานับไม่ถ้วนในฉงชิ่ง ได้กลายเป็นบุคคลที่ดึงดูดความสนใจ จากทั่วโลกและมีอิทธิพลไปทั่วโลกเช่น เขาปรากฏตัวในโฆษณาระดับโลกของกุชชี่ เป็นครั้งที่สี่ในรอบสามปีติดต่อกัน เขาปรากฏตัวบนกำแพงกราฟฟิตี้ เพียงห้าแห่งในโลกเป็นครั้งที่สอง เขาเป็นโฆษกโฆษณาระดับโลกคนแรก สำหรับเครื่องประดับ กระเป๋า รองเท้าและเสื้อผ้าสำเร็จรูป จากสถิติที่ไม่สมบูรณ์ ปัจจุบันมีโรงแรมมากกว่า สองร้อย แห่งในโลก ซึ่งทั้งหมดอยู่ในตำแหน่ง สี่ ที่รวบรวมความหรูหราระดับไฮเอนด์ด้วยใบหน้าแบบตะวันออกของเซียวจ้าน ทำให้เขาเป็นอิสระและโดดเด่น ในหมู่ดาราชาวตะวันตก เขาเป็นดวงดาวที่มีความแวววาวมาก จนกลายเป็นวีรบุรุษ ไม่น่าแปลกใจเลยที่กุชชี่ยกย่องเซียวจ้านมากที่สุด เมื่อพิจารณาจากวัสดุล่าสุด ที่ออกโดยกุชชี่ อาจกล่าวได้ว่า เสื้อโค้ทสีแดงเป็นสิ่งที่สะดุดตาในชีวิตมาก และสีแดงก็เป็นสีของเซียวจ้าน แม้แต่คนดังในยุโรปและอเมริกา ที่มีผมสีบลอนด์และตาสีฟ้า ก็ยังมีกลิ่นอายของ earth tone อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อสวมใส่ แต่เมื่อเซียวจ้านสวมใส่ เขาดูกลมกลืนและสะดุดตามากเป็นพิเศษ และหล่อเหลามากจนเกินที่จะพรรณนาได้ ซึ่งแสดงให้เห็นจริงๆว่า ไม่มีสีหรือเสื้อผ้าที่ผิด มีแต่คนใส่เท่านั้นที่จะแบกรับไม่ไหว และนี่คือการตีความเสื้อผ้าของเซียวจ้าน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสง่างามของเสื้อผ้า เขาจะทำงานร่วมกับแบรนด์ เพื่อสำรวจความรู้สึกแห่งความรัก และทำให้ทุกช่วงเวลาเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความโรแมนติก ไม่ว่าจะเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลสำคัญ การรำลึกถึงช่วงเวลาพิเศษ หรือทุกรายละเอียดในชีวิตประจำวัน แบรนด์จะทำงานร่วมกับเสี่ยวจ้าน เพื่อมอบประสบการณ์ชีวิตที่หรูหรายิ่งขึ้นให้กับผู้คน และสิ่งที่เพิ่มความตื่นเต้นก็คือ ในการจัดอันดับความนิยมของตัวละคร ในละครบางเรื่อง บทบาทรองอันดับที่ สิบแปด ของเหยียนปิ่งอิน อยู่ในอันดับแรก โดยได้แซงหน้านักแสดงนำที่อยู่ในอันดับที่สอง บอกได้คำเดียวว่า เหยียนปิ่งอิน เป็นจุดสนใจของละครเรื่องนี้ ตั้งแต่การเตรียมการ การถ่ายทำ การอุ่นเครื่องก่อนการออกอากาศ ไปจนถึงการดำเนินการก่อนการออกอากาศ ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากค่ะ เซียวจ้านเป็นตัวเอกที่ไม่ใช่ตัวเอก แม้ว่าการดำเนินการประเภทนี้จะเกิดขึ้นบ่อยครั้ง พวกเขาทำมันซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะพวกเขาเข้าใจว่าใครที่จะสามารถนำความนิยม ดึงดูดความสนใจ และนำผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่มาสู่ละครได้ พูดง่ายๆก็คือ เพราะเซียวจ้านมีอิทธิพล และความสนใจที่สูงมาก เขาจึงได้ดึงดูดความสนใจ ทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ เห็นได้จากข้อเท็จจริงที่ว่า เหยียนปิ่งอิน ถูกใช้เป็นโปสเตอร์สำหรับการโปรโมทละคร ในต่างประเทศในครั้งแรก อย่างไรก็ตาม ความนิยมในระดับชาติของเซียวจ้านนั้น สูงมาก จนทำให้การสนทนายังคงมีชีวิตชีวา และดึงดูดความสนใจอย่างมากค่ะ แม้ว่าเซียวจ้านจะไม่ได้แสดงในภาคต่อ แต่อิทธิพลที่ไม่ธรรมดาของเซียวจ้าน ก็ถูกเน้นย้ำอย่างไม่ต้องสงสัย ตั้งแต่ภาคสองของเรื่องนี้เริ่มประกาศการถ่ายทำไปจนถึงการออกอากาศ ชื่อของเซียวจ้านจะถูกพูดถึงในการโปรโมทละครเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หรือบริษัทละคร ในช่วงวันพิเศษนี้ เซียวจ้านผู้เรียบง่ายก็ได้รับความสนใจที่สูงมาก แม้ว่าความนิยมที่สูงเป็นพิเศษนี้ จะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผลงานจริงๆ ของเซียวจ้านทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ตาม แต่คุณค่าของเขาก็ปรากฏชัดสำหรับทุกคน ธุรกิจและอุตสาหกรรม ก็รู้เรื่องนี้ชัดเจนที่สุด ต้องบอกว่าเซียวจ้านมีความรักและความไว้วางใจ อย่างจริงใจจากผู้คนนับไม่ถ้วน ความรักนี้ประเมินค่าไม่ได้ หายากและไม่เหมือนใครในโลก ในขณะเดียวกัน รายชื่อผู้สร้างภาพยนตร์ที่ได้รับความสนใจประจำปีของชาวเน็ต ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้รับการเผยแพร่แล้วนะคะ และกิจกรรมแนะนำก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเช่นเดียวกัน ทุกบทบาทบนหน้าจอ คือการตีความความรักอันไม่มีขอบเขต ของผู้สร้างภาพยนตร์ที่มีต่อศิลปะภาพยนตร์ได้ดีที่สุด ในการผสมผสานระหว่างแสงและเงา เราหัวเราะ ร้องไห้ และคิดไปพร้อมๆกับตัวละครของพวกเขา และได้รับความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับชีวิตและความฝัน ในงานเวยป๋อ Movie Night เพื่อสนับสนุนผู้สร้างภาพยนตร์ที่โดดเด่น และเป็นสักขีพยานในช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ของพวกเขาด้วยกัน และชื่อของเสี่ยวจาน ในการโหวตปัจจุบันอยู่ในอันดับที่หนึ่ง และมังกรหยกของเสี่ยวจาน ก็ได้คว้าอันดับแรกมาครองเช่นเดียวกัน เสี่ยวจานที่ได้รับคัดเลือกเพื่อเข้าร่วมชิง การเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปี ของเวยป๋อ Movie Night จุดมุ่งหมายต่อไปของเขาก็คือ ภาพยนตร์ ซึ่งเป็นทางเลือกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับเขา ในขั้นตอนการพัฒนาซีรีส์นี้ ซึ่งได้รับบทบาทระดับสูงสุดแล้ว และพื้นที่ก็จำกัดเช่นเดียวกัน ดังนั้น ภาพยนตร์จะทำให้เขามีศักยภาพมากขึ้น บทวิจารณ์ภาพยนตร์หลากหลาย และบทเข้มข้นมากขึ้น ดังนั้น ขั้นตอนต่อไปของเขาก็คือ การมุ่งเน้นไปที่ภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์เป็นตัวสนับสนุน เซียวจ้านได้ก้าวเข้าสู่ช่วงวัยกลางของอาชีพการงานของเขา ก่อนกำหนดและน่าจะเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหม่ ได้ภายใน สาม ปี ภาพยนตร์ที่ได้รับการคาดหวังมากที่สุดแห่งปี ผลการโหวตในปัจจุบัน มังกรหยกอยู่ในอันดับแรก และผู้สร้างภาพยนตร์ที่ได้รับการคาดหวังมากที่สุดแห่งปี เซียวจ้านยังนำอยู่ในอันดับแรกเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ทุกคนอย่าลืมช่วยกันโหวตนะคะ สามารถโหวตได้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ ดูเหมือนว่าในครั้งนี้ผู้ชมและชาวเน็ตต่างตั้งตารอ ภาพยนตร์เรื่องมังกรหยก และก๊วยเจ๋งของเสี่ยวจ้าน และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ